คนละหมื่น
หุยเชี่ยเยอะมาก
ใช่มา Adidas Nike Champion
แค่นี้ก็เยอะเลยนะใครสวยกว่ากัน คุณแหละ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
เอ้ย
แต่เราเลือกไวนะ
ทำไมเขายังไม่มี
แต่เราเลือกชาติ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยาม วันนี้มาทำอะไร
ธรรมชาติ วันนี้จะมาช้อปปิ้ง
เราไม่ได้ช้อปปิ้งกันนานมากวันนี้ก็เลยจะมาช้อปปิ้งกันซึ่ง
น่าจะเป็นพวกกุชชี่
ใช่
เฮอร์เมส
ไม่ใช่ค่ะ
พาด้าไม่ได้หรอ
เราไม่มีงบขนาดนั้น
อ๋อ
แต่เพราะวันนี้เรามีงบคนละหมื่นแล้วก็สิ่งที่เราจะมาช็อปวันนี้คือเขากำลังลดราคาหนักมากนั่นคือ JD Sport เพราะว่าวันนี้
โอ้ เฮ้ยใช่จริง
JD Sport เขาลด 50% ทุกคน
โอ้
เราก็เลยจะมาช้อปปิ้งกันที่ไอคอนสยามที่นี่นี่แหละ
งบคนละเท่าไหร่
คนละหมื่น
หุยเชี่ยเยอะมาก
ใช่วันนี้คนละหมื่นมารอดูว่าใครจะช็อปได้เยอะกว่ากัน
แล้วเรื่องสินค้ามันลดตั้ง50สูงสุด50-60% เลยนะ
ใช่คือมันลดเยอะมากเพราะฉะนั้นมารอดูดีกว่าว่าวันนี้ใครจะช้อปปิ้งได้ของเยอะกว่ากัน10,000
เยอะกว่ากันเหรอเอาเป็นเยอะหรือเอาเป็นคุ้มสุด
คุ้ม
เออคุ้มดีกว่าเนาะ
เพราะของแต่ละชิ้นราคาไม่เท่ากัน
ใช่
เดี๋ยวเข้ามาในห้างเลยว่าใครจะช็อปได้เยอะกว่า
ดินสู้นะดินสู้
ไปค่ะไปเอาแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังลงมาถึงชั้นที่เป็นชั้นของ JD Sport แล้วเดี๋ยวทุกคนเราจะแพนกล้องมาให้ดูนี่คือ JD Sport นี่คือแลนด์มาร์คที่เรากำลังจะมาตะลุยกันวันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ใช่
JD Sport เขามีลด 50% ซึ่งมันคุ้มมากไปค่ะ
ไม่ไปเลยเหรอ
คือบอกพูดก่อนว่าตื่นเต้นมากวันนี้เพราะว่าไม่ได้มาช้อปปิ้งกันนานมากแล้ววันนี้เรามี budget คนละหมื่น นั่นหมายความว่าเจมมี10,000ดีนมี10,000มาดูกันว่าเราจะช็อปอะไรได้บ้างไปค่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อน วันนี้เจมตั้งเป้าไว้ว่าเจมอยากได้รองเท้าสัก2คู่แล้วก็ได้เสื้อยืดอะไรเงี้ยเยอะๆเจมเล็งไว้เป็น Puma Adidas Nike Champion แล้วก็เอาอุ้ยหลายแบรนด์จังอะ
แค่ไม่กี่แบรนด์ก็เยอะแล้วนะ Fila ก็ได้ แต่นี้เราเสื้อก่อน
ใช่
เพราะว่ามี2ชั้นชั้นบนจะเกี่ยวรองเท้า
ใช่แล้วมันเซลล์ไง มันเซลล์แบบ 30% 40% 50% 60 มันเซลล์เยอะมากตอนเนี้ย
50%
อุ้ยฉันเอาอันนี้ดีกว่า
ตัว
น่ารักนะชู่ เอาไหมเอา
เอาดิเอา
ฉันจะต้องชนะ
น่ารักเอานี้ด้วย
เนี่ยตัวนี้
อุ้ยตัวนี้เหมาะกับตัวอยู่
ชอบใส่เสื้อฮู้ดไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่เอาละเอาละ
3 ตัวแล้วนะ
ไปดูดีร้านดีกว่าค่ะทุกคน
ไม่เอากางเกงอ่ะเราชอบ
อ๋อหรือ ไม่อย่าช่วยเจมเลือกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลือกต่อไม่หรอกคิดตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนก่อน แค่นี้ก็เยอะเลยนะ เล่นเกมตัวนี้สวยเอาตัวนี้ สวยมากเลย
ไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ
ใครสวยกว่ากัน พูดเลย
เฮ้ยวาย อุ้ย เดี๋ยวเจมจะซื้อพูม่าคู่หนึ่งไปเล่นสเก็ตบอร์ด เพราะเจมคิดไว้แล้วว่าเจมอาจจะต้องได้เล่นสเก็ตบอร์ด สนใจ รวยไหมฮะมันเหมาะกับหน้านะ
สวยสวย เฮ้ยจริงๆเวลาดีนวัดรองเท้าดีนจะวัดกับหน้านะเพราะว่าดีนอยากรู้มัน
จริงเหรอ งั้นวัดคู่นี้ให้หน่อยดิ
ไม่ได้เฮ้ยคู่นี้ดีนเอานะกุชชี่ใครเอาอ่ะ
ลองดีกว่าค่ะ เชิญนั่งค่ะคุณผู้ชาย ไม่ต้องเฝ้าพอดีเลยขนาดคู่นี้คู่หนึ่ง จบนั่งมือนั่งมือ
เหนื่อย ดีนไม่เรียกแล้วเดี๋ยวเอาคู่นี้เหมือนกันเลย ไปเป็นคู่กัน
ฮะคู่ไหน
คู่นี้ ใส่เป็นคู่กันเลย
ไม่เอา มันจะเอาคู่ที่ฉันเลือกอะ เดี๋ยวเอาคู่นี้ด้วยเหรอ
เออเป็นคู่เลย
แต่เขาก็เอาคู่นี้นะ
อ่า
ใส่คู่กันนะ
ได้
ไปค่ะคนละคู่จบ
เดี๋ยวก็
อะไรนะ เดี๋ยวเฝ้าของให้ว่ะ อู้งานจ้ะ ทุกคน จะบอกว่านี่คือความเก๋ทุกคนเห็นอะไรอย่างนี้ไหม การที่มันมี texture อย่างเงี้ยแปลว่ามันทำมาจากวัสดุที่เป็นรีไซเคิลซึ่งมันคือการแบบรักโลกไง อุ้ยคุณนี่สวย โอ้มันมีความเป็นแบบสีรุ้งมีความพรามมันเนาะ คู่นี้เลิศฉันเอาอันนี้หนึ่งคู่ ไปบอกพนักงานก่อนเบอร์42พนักงานเอามาให้แล้วค่ะ ว้าว น่ารักเดี๋ยวเราลองกันดีกว่า น่ารักเอาอันนี้คู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันแล้วนะคะทุกคนค่ะไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังคิดของดีนอยู่ว่ายอด 10,000 บาทเนี่ยดีนจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวทุกคนมารอดูกันนะคะว่าของดีนจะเยอะขนาดไหนแต่ของดีนอ่ะหยิบมาเกินต้องเอาเสื้อพูม่าออกตัวหนึ่งเกินออกไปจากงบ 10,000 เพราะเอาเสื้อออก ของเจมได้รองเท้า2คู่ ของดีนได้รองเท้าคู่หนึ่งแล้วก็ที่เหลือเป็นเสื้อผ้าส่วนของเจมได้รองเท้า2คู่แล้วก็ได้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ที่รัก เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เขาดูวุ่นวายอ่ะเขาดูเป็นนักธุรกิจอ่ะเขาดูต้องอยู่มือถือตลอดเวลาทำอ๋ออัดเสียงเหรอ
มันไม่ได้ยิน
มันได้ยิน
เสียงดังขนาดนั้นไม่ได้ยินหรอก
ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยินได้ยิน
เอ้ย เป็นไงงบ 10,000 เลือกยากไหม
โหยากมาก
เนาะ
ยากแบบยากแบบ
พอถึงเวลาแล้วมันก็เลือกยากเนาะ
ยากจริงมันของมันเยอะแล้วเราจะเลือกไง่ล่ะแต่ของที่เราอยากได้มันเยอะจริงๆ
ใช ลอง
แต่ว่ามันมีแบรนด์ที่ดีอยากได้อยู่แล้วแบรนด์หนึ่งก็คือพูม่า
เออแต่ต้องเอาเสื้อพูม่าออกนะเมื่อกี้
อันนี้ก็ ไม่เป็นรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าที่แบบเป็นรุ่นที่ต้องมีอ่ะก็เลยซื้อมา
เออ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแกะข้างนอกนะฮะว่าใครได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปรอดู
อืม เฮ้ยแต่เราไม่ได้ออกมาแบบนี้นานแล้วนะ
เราไม่ได้ออกมาข้างนอกนานมากไม่ได้ออกมาช้อปปิ้งนานมาก
แล้วเราก็ไม่ทำคอนเทนต์เลยเพราะเราไม่รู้จะทำอะไร
เมื่อกี้ดินเดินไปซื้อเสื้อผ้าเป็นหมื่นอะ
ไม่ถึง
แล้วก็มาซื้อนี่อีกเป็นหมื่นอะ
ไม่ถึงไม่ถึง3,000 เยอะไป เอ้ยแต่ดีชอบตัวนี้
ของเขา
ใช่ใช่ใช่คือตอน
มันเหมาะเขาเนาะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
แล้วตัวเขาใส่สีเขียวไง
เอ้ยแต่ดินชอบแต่เจมก็รู้ว่าดินชอบสีเขียวอยู่แล้ว
ใช่ ตอนที่เจมเห็นอะเจมรู้เลยอ่ะเดี๋ยวดีใส่สีเขียวเจมใส่สีชมพู แม่
เออ
เธอฉันผอมลง
เออ แบบเยอะมากๆอ่ะ เฮ้ยไม่ได้คนอยู่เฉย
เร็วเอามือล้วงเข้าไปเร็ว
ไม่ได้มาดูเฉยๆไม่
ไม่ตัวก็ล้วงเข้าไป
ไม่มันเยอะเฉยเอ้ย
ให้ดูว่าหอมล้วงอีกล้วงอีกลึกๆล้วงลึกๆเลย
ไม่เอา เจองูอ่ะดิ
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่ายังไงเสียงเพลงมันก็ดังมากทุกคนขอคิดเงินก่อน
Okay.
นี่ ก็คือช้อปปิ้งเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนิดนึงเพื่อเป็นการมานั่งเปิดว่าใครได้อะไรบ้าง ไปค่ะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมากเมื่อกี้เหนื่อยเหนื่อยเลือกของอ่ะแต่เราเลือกไวนะ
เออทำไมเขายังไม่อิ่ม
แต่เราเลือกไวไปดูของดินก่อนไหมว่าดินได้อะไรมาบ้าง
เออ ได้
แต่เนี่ยพอจะ present มากว่าชอบใส่ฮู้
เออ
ตัวเนี้ยทำให้แบบงบอะหายไปประมาณ
หายไปเยอะ
3 ใน 4ไอ้3 ใน
เออ
3 ใน
อันนี้เป็น hood อาดิดาสได้ hood มาตัวหนึ่งได้รองเท้าพูม่ามาคู่หนึ่ง
ใช่ เออแต่พูม่านี่เราเหมือนใส่คู่กันนะก็เหมือนกันเลย
เออน่ารักคู่นี้น่ารัก เออ
เออเนี่ยเหมือนเป็นใส่คู่เจเหมือนกันแต่คนละสี
ใช่ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักเหมาะกับดีนเหมาะกับดีน สีเขียวด้วย
ไม่ สีเขียวเหมาะ
เพราะดีนอ่ะชอบสีเขียวอยู่แล้วทุกคน
ก็มีเสื้อของแชมเปี้ยน
เออ เสื้อแชมเปี้ยนก็แพงเหรอ
แพงเสื้อแชมเปี้ยนแพงมากแต่คุณภาพเขาดีจริงแล้วใส่ได้นาน
เออ ใช่ เกงขาดิดาส
หมดแล้ว
หมดแล้ววะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูนี่ตัวจริงเรื่องการจัดสรรปันงบ Air Force
โอ้ยตัวนี้สวย
Nike Air Force ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลย
อันนี้เอามาใส่คู่ดีน รุ่นเดียวกับดีนเลย นะคะหมวกค่ะ
โอ้โหได้หมวกด้วย
แล้วก็เป็นเสื้อยืดอาดิดาสค่ะหนึ่งตัว เสื้อตัวนี้มาใส่คู่ดีนของแชมเปี้ยนหนึ่งตัวค่ะ เสื้อยืดพูม่าค่ะอีกหนึ่งตัวเสื้อของแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่ง
อ่า
นี่ ครบค่ะ
เรางบเข้ากันแต่ทำไมรู้สึกเจมมันเยอะกว่า
เยอะกว่าตั้งแต่รองเท้าแล้วว่า
เออถ้าที่เรางบเข้ากันนะแต่ว่ารู้สึกว่าของเจมมาเยอะกว่า
ก็อย่างเสื้ออาดิดาสดีนะ2,000ใช่ไหมแต่เสื้ออาดิดาสเจม900
อ๋อแต่
เสื้อพูม่าเจม700สรุปคือคุ้มไหมหนึ่งคนละหมื่น
คุ้มคุ้มเอาอะไรมันไม่คุ้มอ่ะมันลดอีกตั้ง30 40 50%
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าของที่เจมซื้อมากับดีนอะมูลค่าประมาณแบบ20,000อะ
ใช่ใช่
ต่อคนน่ะ ก็คือเราได้ของแบบราคาแบบ40,000อะก็คือเกือบครึ่งแสนอะแต่เราจ่ายแค่20,000 บาท
ใช่
เพราะว่ามันลด 50% ถ้าใครอยากได้ของคุ้มๆแบบนี้แล้วก็ลดราคาแบบนี้ไปเลยค่ะ JD Sport ลด 50% คุ้มมากๆทุกคนวันนี้ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราขออนุญาตทานข้าวกันก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกด
กระดิ่ง
กระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หิวแหละหิวหิวหิวใช่ไหมไวมาก
อะไรนะ ฉันหิวที่รักฉันหิวมากเลย